คลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ พากันมาดูดวงนะคะ พากันมาดูดวงเรื่องของความรักค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงให้กับชาวราศีเมษค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสาม พฤษภาคม พยากรณ์ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูดวงความรักให้กับชาวราศีเมษกันเลยค่ะ ว่าความรักของชาวราศีเมษจะดีดีมากน้อยขนาดไหน จะรักกันเหนียวแน่นมากน้อยขนาดไหน จะมีโอกาสลุ้นได้แต่งงานกันหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมาดูดวงความรักให้กับชาวราศีเมษกันเลยค่ะ มาดูคำทำนายความรักให้กับชาวราศีเมษกันเลยค่ะ ได้ไพ่สี่ถ้วยนะคะ ช่วงนี้ความรักของชาวราศีเมษคนที่ใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันนะคะ ชีวิตคู่ของคุณ ไม่ไม่มีอะไรคืบหน้าค่ะ ยังใช้ชีวิตเดิมๆ รู้สึกเบื่อหน่ายกับ ใช้ชีวิตคู่ที่อยู่ด้วยกันนะคะมีโอกาสที่จะ ต้องอดทนอยู่ด้วยกันสูงมากนะคะ ช่วงนี้ค่ะ ก็ทำอะไรก็ เดิมๆ แล้วก็มีไม่มีอะไรตื่นเต้นนะคะ ช่วงนี้ค่ะ แล้วก็ตัวคุณเองก็รู้สึกเบื่อหน่ายกับ การใช้ชีวิตคู่ในช่วงนี้นะคะ มาดูคำทำนายกันต่อเลยนะคะ ได้ไพ่เจ็ดดาบค่ะ ช่วงนี้นะคะ ความรักของชาวราศีเมษคนที่เป็นแฟนกันค่ะ ความรักของคุณนะคะ ไม่ชัดเจนเท่าไหร่ค่ะ เป็นความรักที่เปิดเผยไม่ค่อยได้นะคะ ยังไม่ชัดเจน ยังมีการแอบแอบคบกันนะคะ แล้วก็ มีโอกาสที่จะหนีตามกันสูงนะคะ ช่วงนี้ค่ะ ความรักของคุณก็มีการตื่นเต้นนะคะ ช่วงนี้ค่ะ เพราะความรักของคุณไม่ชัดเจน แล้วก็ เปิดเผยก็ไม่ได้ ก็หลบๆซ่อนๆแอบคบกันนะคะ ช่วงนี้คนที่เป็นแฟนกันของชาวราศีเมษก็ ตั้งรับกันให้ดีนะคะ มาดูดวงความรักของชาวราศีเมษกันเลยนะคะ ได้ไพ่ สามเหรียญค่ะ ช่วงนี้นะคะ คนโสดๆของชาวราศีเมษค่ะ คนไหนที่เป็นคนที่โสดๆอยู่เป็นผู้ชายช่วงนี้นะคะ คุณดวงดีมากเลยนะคะ ดวงของคุณจะ ถูกใจ สาวที่สูงวัยกว่าตัวเอง แล้วก็มีความร่ำรวยพอสมควรค่ะ แล้วก็ดวงคุณช่วงนี้คนที่ผู้ชาย โสดทั้งหลายนะคะ เป็นดวงนารีอุปถัมภ์ค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ช่วงนี้ มีสาวใหญ่มาคอย support สำหรับหนุ่มโสดของชาวราศีเมษค่ะ คำพยากรณ์ความรักของชาวราศีเมษนะคะ ช่วงนี้คนที่ใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันค่ะ ความรักของคุณก็มีการจำเจ ซ้ำซาก เบื่อหน่าย และมีความกดดันที่ต้องอยู่แบบนี้นะคะ ก็รู้สึกเบื่อหน่ายมากกับความรักนะคะสำหรับคนที่ใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันของชาวราศีเมษค่ะ ส่วนคนที่เป็นแฟนกันนะคะ ช่วงนี้ความรักของคุณไม่ชัดเจนนะคะ ต้องอยู่แบบหลบๆซ่อนๆ เปิดเผยก็ไม่ได้นะคะ ช่วงนี้ความรักของคนที่เป็นแฟนกันค่ะ มีโอกาสลุ้นที่ต้องหนีตามกันได้นะคะ ช่วงนี้ค่ะ ส่วนในเรื่องของ คนที่โสดๆอยู่นะคะสำหรับชาวราศีเมษค่ะ คนที่โสดๆอยู่ก็ถ้าเป็นชายโสดช่วงนี้นะคะดวงคุณกำลังดีค่ะ เป็นดวงที่ จะได้พบสาวใหญ่ที่คอยอุปถัมภ์ค้ำจุนให้กับชายหนุ่มโสดของชาวราศีเมษมีความสุขนะคะ ดวงนารีอุปถัมภ์นะคะ จะได้เจอหญิงใหญ่ ที่มีฐานะมีความร่ำรวยมา support ให้กับชายหนุ่มราศีเมษนะคะสำหรับคนโสดๆอยู่ค่ะ พากันมาดูดวงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับความรักของชาวราศีเมษกันทุกคนค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับความรักมากๆนะคะ ฟันฝ่าอุปสรรคนี้ไปให้ได้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องพากันมาดูดวงด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพากันมาดูดวงด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ